ช้อปปิ้งเลย
โอ้ยคนฝากตึมเลย ฝากตึมเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องไปดู
รีบรีบ ตึก เจ อาร์ ก็ชมวิวได้ไม่ต้องเสียเงิน ว่าไง เอออ่าวันนี้มากินซูชินะครับ นี่คือโทโร่นะครับ
มันถ่ายชาแรก
สี่ร้อยยี่สิบ เยน ของที่นี่นะฮะถูกมาก กินเข้าไปนี่แทบจะละลายในปากเลย ไอ้นี่อะไร ปลาหมึกเผาฮะอืมอร่อยหอม หอมแบบมันมีกลิ่นไหม้ๆอ่ะ
อ่ะอันนี้ด้วยอันนี้อร่อย
นี่ครับ อันเนี้ยอร่อยมาก สองร้อยเจ็ดสิบเองด้วย ปลาหมึกเผาไฟ ร้านหมูนะ คิวยาวเหมือนกันนะ โปะอยู่ข้างหน้า นะฮะอร่อยดี หวานหวาน ใต้ดินนะฮะ ที่เขาสร้างให้เดิน หลบหลบฝนหลบฝนหลบฝนหลบหิมะเป็นทางเดินอุโมงค์ใต้ดินนะฮะ เป็นทางเดินอุโมงค์ใต้ดินจะมีของขายนิดๆหน่อยๆไม่เยอะ อ่ะ คล้ายๆของโอท็อปโอท็อปโอท็อป มีขายชานะครับ เป็นร้านก็มีนะครับ เปิดเป็นร้านก็มี มีที่ให้นั่งพัก พักทานข้าว ขายพวกเมล็ดพันธุ์พืชก็มี เห็ดถาดละห้าร้อยเยนเองนะ ถูกดี มีวาดรูป นะครับ ยาวมาก มีร้านอาหาร มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย นี่ครับ ซูซูกิโน่ ที่มีรูปคิมนะ ถัดมาอีกสองหรือสามบล็อก ก็จะเป็นพาโก้ที่มีกระเป๋าเบาๆที่คนไทยนิยมมา มามาช็อปกัน แย่งยังไงอย่างของฟรี นี่มีแอปร้านแอปเปิลเยื้องๆกัน เป็นพาโก้ ถนนหนึ่งในด้านนี้ ต้อง เขียนเตือนไว้เลย ขอความกรุณานะครับ เจอเบาๆนี่ลืมญาติเลยพวกนี้ เดินถัดมาก็ ขนม บล็อกที่สี่ เดินไปทางนี้มีห้าหกเจ็ดไปทางนี้ วันนี้มาเดินบล็อกที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ด ที่ห้าที่หกที่เจ็ด จะได้รู้ว่ามันมีอะไร บล็อกสี่ บล็อกห้า อันนี้บล็อกห้า ส่วนใหญ่จะเป็นของกินนะแถวนี้ บล็อกห้า นี่บล็อกหก อันนี้ทัวร์ลง ทัวร์ลง โรงแรมเราอยู่บล็อกที่หกนะฮะ โรงแรมเราอยู่บล็อกที่หก ร้านปลาย่างอยู่ใกล้ๆโรงแรม ที่เราพัก เก้าร้อยเก้าสิบ ร้านนี้แปลกมันมีหมูย่างวะ มีปลาย่าง บล็อกที่เจ็ดนี่น่าจะ ไม่ค่อยมีคน บล็อกที่เจ็ดนี่ล้างอยู่เลยครับ ไม่มีอะไรเลย คือมีขายของแค่มาถึงบล็อกที่หกเท่านั้นเอง บล็อกที่เจ็ดนี่แทบจะปิดตายเหมือนกัน มีแต่ร้านอาหาร